ฟังนะวันนี้มีทีมงานใหม่เป็นผู้หญิงเข้ามา
ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ หนูมาเป็นฝ่าย support พี่ๆทุกคนเลยหนูรู้สึกว่าพี่เป็นคนก็ปากร้ายๆ
Support
get ปะเป็นคนแบบนี้ไงถึงโดนแฟนทิ้ง
ไม่ทำไมเราถึงโกหกพี่เอกพี่ทิม
โกหกยังไงอะ
ไม่คือเราบอกเองนะ พี่ได้ยินนะว่าเราไม่ทำอ่ะ ถูกป่ะ เปิดกล้องวงจรย้อนดูก็ได้
ถ้าให้หนูทำเยอะขนาดนั้นพี่เอาตำแหน่งมาให้หนูปะแลกปะล่ะหนูทำให้ทุกอย่างเลย
ได้ถ้านั้นเราก็ทำไปเลยแล้วพี่ก็ไม่ต้องทำจบ
เอามาเลยเอามาเลย
โอเคทุกคนนะครับ ทุกคนฟังนะ วันนี้เราจะมีทีมมาไงครีม เดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวเขาทำตำแหน่งอะไรเดี๋ยวให้น้องครีมเชิญแนะนำตัวเลยครับ
ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ หนูมาเป็นฝ่าย support พี่ๆทุกคนเลย
Support
เอาพูดง่ายๆอย่างก๊อฟคือมิสเตอร์บิทามทำทุกอย่างขับรถซ่อมคอมทำทุกอย่างให้พี่เติมเกมเฟซทีวีอะไร
ใช่ เราเติมเกมด้วยเหรอ
เกมด้วยเหรอ
ไม่ใช่ครับ เอาแล้ว
ตัวแทนให้น้องเก่ง
อ้าว
เติมไปเยอะปะเก่ง
เจ็ดหมื่นครับพี่
มันยกห้าห้าบาท
อ้าวสรุปเปลี่ยนเรื่องเลย
คือทำทุกอย่างก็คือว่ามาช่วย support สมมติเบสเป็นประสานงานผู้จัดการเบสก็สามารถบอกน้องช่วยประสานงานได้เก่งเป็น prop เก่งก็ให้น้องช่วย
อ่า อ่า
prop ได้คือน้องจะมาซับทุกตำแหน่งตัดต่อน้องก็ตัดได้
โอ้ยจริงเหรอ
ตัดได้ก็ช่วยตัดได้เขามีพื้นฐานเลยรับมา
โอ้ยสุดยอด
สมมติเขา
พี่ตาถ้านั้นนั่งดูเลยให้เขาตัด
ไม่ไม่เขาไม่ได้ถือว่าตัดเสร็จแต่เขาคัดฟุตได้
โอ้
คัดฟุตใส่ซับเพราะทุกวันนี้ไอก็ใส่ผิดคนก็ด่าว่ามึงใส่ซับอะไรผิดนี่เป็นคนนี้ที่สำคัญเขายังขับ ghost car ได้ด้วย
ได้ทุกตำแหน่ง คิดภาพน้องขับไม่ออกอะ
อ่ะมันอาจจะเป็นตำแหน่งที่ในบริษัทอื่นไม่มีพี่ขอตั้งว่าเป็นตำแหน่ง Missus Epic Time Missus Epic Time ใช่ มาคู่กัน
อย่างที่บอกว่าหนูเข้ามาทำแบบว่าเพื่อ support พี่ๆเลย จริงๆทำได้ทุกอย่างพี่ๆบอกหนูได้เลยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
โอเค
กติกาที่นี่ก็ห้ามเป็นแฟนกันในสตู
ศัตรูเรามีได้คู่เดียวพอละ
ใช่
โอ้ยแก่
งั้นก็ประมาณนี้ก็เดี๋ยวให้น้องครีมเรียนรู้งานเบสก็ลองดูหน่อยว่าให้เขาทำอะไรบ้างจะให้ช่วยอะไรบ้างวันนี้ก็ประมาณนี้แยกย้ายทำงานครับ
เดี๋ยวเล่าคร่าวๆก่อนก็ได้ว่าอาทิตย์นี้เราจะมีถ่ายคลิปอะไรบ้าง ก็คือพรุ่งนี้โอ๊ตแคมป์แล้วก็วันพฤหัสคือเราจะไปถ่ายใช้ชีวิตกันที่สุสานคลิป
ค่ะ
อาจจะมีช่วยพ็อปทีมทีมเก่งนิดนึงเพราะว่ามันต้องใช้ของค่อนข้างที่จะเยอะต้องเช็คละเอียดนิดนึงเพื่อกันความผิดพลาด
อืม ได้เลยค่ะได้เลยจริงๆพี่เรียกหนูได้เลยหนูพร้อมช่วยเลยใช่ใช่ค่ะ
ได้ พร้อมเลยใช่ไหม สุดยอด
คือพี่เลือกน้องมาเพราะว่าน้องอ่ะค่อนข้างที่จะแบบว่าแบบ
ผอม
กระฉับกระเฉงแล้วก็แบบสามารถช่วยได้ทุกคนจริงๆอะไรเงี้ยคือแบบไม่ได้พูดอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ทุกฝ่ายหนูช่วยได้หมดเลย
ถ้าน่ากลัวที่สุดนะคือรู้สึกว่าวันพฤหัส ได้ได้ วันพฤหัสที่บอกว่าใช้ชีวิตเพราะว่าใช้ชีวิตมันเยอะ
หลังบ้าน
รายละเอียดแต่ว่า
ที่ที่พี่คุยว่าวันพฤหัสนี้ที่จะไปถ่าย
เออเดี๋ยวพาไปดู
อาจจะเยอะนิดนึง
พร้อมพร้อมนะคะพร้อมเลย
เฮ้ยดี
ครับว่าเราจะบอกวันนี้เราเตรียมคนใหม่มาแล้วนะฮะว่าคือใครของจริง
เขามาแล้ว
อันนี้คิดว่าช็อกกันไหมเพื่อนว่า
ช็อกไม่มีใครรู้จริงๆหนูว่าใจเขามา
พี่ชื่อเก่งนะดูแลพอปอันนี้คือหมูเด้งน้อยของพี่
ชื่อพลอยค่ะเป็นเด็กฝึกงานพอปค่ะ
อ๋อชื่ออะไรนะพี่ดู
ชื่อครีมเมื่อกี้หนูเพิ่งพูดไปนะ
โอเค น้องชื่อคีมนะสองคนนี้คือตำแหน่งพ็อปปรึกษาทำได้เลยแต่ว่าต้องควบคู่กันไป <laughs> ไปกันไปนะตอนทำงาน
ได้ค่ะ
วันนี้พี่ลืมซื้อน้ำแข็งเดี๋ยวพี่มาฝากเราซื้อน้ำแข็งก่อนก็ได้
ซื้อน้ำแข็ง
เพราะว่าตอนเช้าทุกทีสตูต้องซื้อน้ำแข็งมา
แต่เพิ่งหนูมาวันแรกยังไม่ได้รู้อะไรมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกับเพื่อนนะ
มันหนูต้องไปใช่ไหม
ใช่
มีด้วยเหรอพี่การซื้อน้ำแข็ง
ใช่ใช่ปกติเราไปซื้อกันเองประจำ
อันนี้เพื่อนเคยทำกันปะ แปลกๆเนาะมีด้วยเหรอแบบเนี้ยมาวันแรกก็ใช้เลยอะ อยากเล่นนะพี่อยากเล่นอยากเล่นทำได้ทำได้
ตกเล่นใจแล้วเมื่อกี้นึกว่าลองไปซื้อน้ำแข็งกันก็ได้พลอยพาพาไปร้านไปซื้อแบบ
ได้ค่ะแม่
ทุกเช้าเราต้องซื้อมันจะเป็นการเตรียมตัวที่
พื้นฐาน
เบสิกเลย
ใช่
พื้นฐาน
ไปซื้อน้ำแข็งกันก็ได้
เดี๋ยวไป เตรียมรายการ
ได้เดี๋ยวเขียนเอกสารรอ
อันนี้ต้องเดินไปปะ
ขับขับมอเตอร์ไซค์ไปค่ะเพราะว่ามันไม่ไกลเท่าไหร่
โอ้ย
สู้นะหมูเด้งน้อยของพี่พี่ฝากก่อนหน้าพี่เตรียมรายการของก่อน
น้ำแข็งเดี๋ยวนะจ๊ะ
ใช่ใช่
เก่ง เขาแอบอะไรนั้นเมื่อกี้เขาถอนหายใจตรงนี้ด้วยนะหน้าประตูแบบเฮ้ยแบบเนี้ย
ว่าจะบอกอยู่นี่เคยว่าเล่นปะ
ไม่รู้ว่าเล่นไหมดูไม่ค่อยออก
จดรายการของ
เดี๋ยวเขาซื้อน้ำแข็งเข้ามาให้น้อง
ให้น้องซื้อน้ำแข็งให้เหรอ
ใช่ให้น้อง
ทำได้ไหม
ให้น้องฝึกงานลองพาไปซื้อน้ำแข็งก่อน
ทำได้ไหม
แต่ว่าเหมือนเมื่อกี้เขาแบบว่าเขาพูดด้วยว่าประมาณว่าแบบนี่ต้องไปซื้อด้วยเหรออะไรๆเอออาจจะใช่ไป
เขาน่าจะถามเฉย
เขาบอกล้อเล่น
ทำงาน ติงตุงติง
โอ้โห อยากเล่นอูโน่
แล้วหล่อนชวนเล่นอะนะคนเดียวอะนะ
อยากเล่นนะ
ได้
สองคนลงสีต่อสีใช่ปะ
ใช่
เบอร์อะไรก็ได้
เลขเดียวกันเลขเดียวกันก็ได้สีเดียวกันก็ได้เราเล่นกันตอนทำงานเลยนะ เปิดใบแรกศูนย์สีฟ้า
เมื่อกี้เพิ่งติดต่อโทรศัพท์มานะ
โอเคจั่วยังพี่
จั่วแล้ว
เฮ้ยได้ไม่รอเลยบี
ปูหัวแล้วนะ
ใครหมดก่อนชนะเหรอ
ใช่
เหลือใบเดียวต้องร้องอูโน่ปะ
ใช่
ไม่หมายถึงว่าต้องพูดขึ้นมาว่าอูโน่อะไรอย่างเงี้ยเฉยๆหรือเปล่า
ใช่
ไม่ใช่ถาม
เฮียไม่รับ
อูโน่
แล้วทำไงต่อ
แล้วก็ตาคุณต่อ โห ถ้ามีคือสามารถลงได้เลยนะถ้าจั่ว
มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะอันนี้กลับมาตามหนูใช่ไหม
อ่ะพี่เก่งได้แล้วแต่เพื่อนหายไปไหนไม่รู้นะ หาไม่เจอเลย
ทำไมเสื้อเล็กมา
มีไหม
ก็พี่บอกให้ซื้อแบบนี้ไม่ใช่หรอ
เพื่อนไม่ได้บอกว่าซื้อถังน้ำแข็งใหญ่
หนูออกไปหน้าสตูก็ไม่เห็นแล้วหนูก็เลยเดินไปคนเดียวเลย
อ้าวแล้วเพื่อนไปไหนอ่ะ
ไม่รู้เลยค่ะหนูก็เลยคิดว่าแบบไหนก็ได้
เอ้าแล้วทำไมเพื่อนไม่บีบน้องก่อน
ใช่เพื่อนไม่ได้บอกอะไรเลยออกไปตั้งแต่หน้าสตูก็ไม่เจอแล้ว
เรียกพลอยมาเรียกพลอยมา
รู้ได้เรียบร้อยแล้ว
ยังไงนะเมื่อกี้พลอยมา
นี่ไงพลอย
ไปไหนมา
เอ้าก็ไม่เห็นพลอยเลยตั้งแต่
บอกว่าให้ไปยืนรอข้างนอกก่อนพลอยจะเข้าไปเอากุญแจรถข้างหลังบ้าน
ไม่ก็พลอยไม่ได้บอกหนูก็เลยแบบรีบเดินเข้ามาเพราะกลัวน้ำแข็งละลายด้วยเลยมาก่อนเลย
ไม่เป็นไรค่อยเดี๋ยวพี่ไปซื้อใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
ขอโทษนะคะแต่หนูไปซื้อใหม่ให้ไหมคะ
เดี๋ยวพี่ไปซื้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก่งไปซื้อดิ
ขอโทษค่ะหนูไม่รู้จริงๆขอโทษด้วยค่ะหนูไม่รู้จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยค่อยบีบใหม่อันนี้วันแรกไม่เป็นไรหรอกใช่เดี๋ยวนั่งนั่งนั่งพักพักพักกันก่อน
ได้ได้หนูไม่รู้ว่าต้องซื้อแบบนี้ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวันแรกไม่เป็นไรหรอกพี่เคยซื้อน้ำแข็งหลอดมาเหมือนกันหลอดเดียวซื้อมาก้อนเดียวเพราะเขาไม่ได้บอกว่าซื้อกี่ก้อน คุณจะผลไม้
หยุดแล้วผมก็ลงอะไรก็ได้
ทับทิมทับทิมเดี๋ยวไปดูงานในห้องหน่อยแป๊บนึง
ผมเล่นแทนไหม
อ้าวเออคุณเล่นไป
ได้แอบดูปะเนี่ยดูแน่แน่นั่งก่อนครับ คือยังไงนะเมื่อกี้
ออกไปหน้าสตูพร้อมกันใช่ไหมพอหนูไปถึงเซเว่นปุ๊บพลอยหายแล้วไม่พูดเลยว่าน้ำแข็งอะไรเอาจริงพี่เก่งก็ไม่ได้บอกหนูนะว่าให้ซื้อน้ำแข็งอะไรแค่บอกว่าซื้อน้ำแข็ง
พี่ไม่ได้บอกอะนึกว่าไปกับเพื่อนตอนแรก
คือพี่เก่งก็ไม่พูดให้หนูรู้เรื่องเลยอะหนูก็เลยไม่รู้ว่าอะไร แล้วพลอยก็หายไปอีก
แล้วพลอยไปอยู่ตรงไหนเมื่อกี้
พลอยบอกว่าเพื่อนเราก่อนนะเดี๋ยวพลอยไป ทำ
พลอยไม่ได้พูดนะพลอยไม่ได้พูด
เราได้พูดว่า อาจจะสื่อสารไม่เข้าใจแต่ว่าพี่จะพูดอีกอย่างหนึ่งที่เป็นกฎบริษัทอีกอย่างหนึ่งก็คือเราคุยกันตรงนี้ได้นะแต่ว่าเราอย่าไป ทะเลาะกันต่อหน้าพี่วิธีแล้วกันพี่จะมองว่าเรื่องนี้เหตุการณ์นี้ก็คือการสื่อสารผิดพลาดกันแล้วกันแจกงานไม่ละเอียดแล้วกัน
แต่พี่ๆก็คือเหมือนมองว่าหนูผิดเลย
ไม่พี่ไม่ได้มองว่าใครผิดใช่แค่มองว่าเออเอาเราอาจจะผิดพลาดกันได้แค่นั้นพอทุกคนผิดพลาดกันได้เหมือนที่พี่บอกว่าเก่งอาจจะสื่อสารผิดปุ๊บเราอาจจะไม่ได้ยินคนนี้หรือเปล่าคนนี้อาจจะพูดเบาอาจจะผิดกันทั้งหมดก็ได้ไม่เป็นไรถ้านั้นลองทำมันใหม่ไหมลองทำอย่างอื่นดูไหม
เป็นอะไรคะ
เป็นช่วยพี่ก็ได้เป็นแบบว่าประสานงานติดต่อกับเหมือนกับว่าโลโลแบบเนี้ยเหมือนเจ้าของโลว่าจะขออนุญาตขอถ่ายทำนะคะ
แต่นี้มันหน้าที่พี่ใช่ไหม
ใช่เป็นหน้าที่พี่แต่ว่าพี่กำลังสอนเราว่าแบบว่าแนะนำว่าเราต้องติดต่อยังไงอะไรแบบเนี้ยเผื่อบางครั้งพี่ติดต่อคนนี้อยู่แล้วอีกคนโทรมาเราจะได้แบบว่าประสานงานกันต่อได้
คือหนูทำได้แต่ว่าคือพี่ใช้รัวมาก
อันนี้คือ บอกพื้นฐานไปก่อนแต่ว่าเราไม่ต้องเริ่มทำก่อนก็ได้แต่ว่าน้ำแข็งเมื่อกี้คือจริงๆคือ อยากให้น้องอ่ะพาไปดูร้านก่อน แต่ถ้าเราไม่โอเคก็ไม่เป็นไรนะ
มันได้แจกแจงเรื่องรายละเอียดงานส่วนอื่นด้วย
ใช่เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราก็ต้องทำงานร่วมกันอยู่แล้วก็เลยบอกคร่าวๆไว้ก่อนว่าเราจะโอเคไหม อันนี้คือสองฝ่ายนะยังไม่รวมกับฝ่ายด้านบนแล้วก็ production ที่เราต้องทำอีก เราโอเคใช่ไหม ถ้านั้นพอไหมพี่จะสอนเรื่องอันนี้ ประสานงาน คิมพอไหมประสานงาน
อ๋อค่ะ
แบบบอกคร่าวๆก่อนก็ได้เราไม่ต้องทำก่อนก็ได้วันนี้
หนูไม่ได้อะไรนะหนูไม่ได้แบบว่าอยากทำตัวนี่นะแต่แบบว่าหนูจำเป็นต้องทำเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอ
ก็เหมือนที่พี่เอกพี่ทิมแนะนำมาไม่รู้ว่าพี่ได้ยินไปคนเดียวไหมก็คือเราเป็นเป็นฝ่าย sub ใช่ไหม sub มันไม่ได้แปลว่าเราทำตำแหน่งเดียว sub คือเราต้องทำหลายๆตำแหน่ง
เอาหนูถามหนูถามเล่นๆได้ปะพี่พี่พี่มีแฟนปะหนูเห็นพี่เป็นคนพูดมากเลยนะ
พี่มีไหมก็อันนี้อาจจะเป็นสิทธิ์ของพี่ที่พี่บอกว่ามีหรือไม่มีก็ได้ถูกไหมล่ะ
ไม่แต่ได้ข่าวว่าโดนแฟนทิ้งปะ หยอกเล่นหยอกเล่นไม่ใช่หยอกเล่นมันตึงไปมันตึงไปเลยอยากหยอกเล่น
แต่ว่า อ๋อ อยากแก้ข่าวว่านั้นไม่ใช่แฟนที่ทิ้งพี่อาจจะทิ้งเขาก็ได้ถูกป่ะ
จริงเปล่า
เออจริง
หนูรู้สึกว่าพี่เป็นคนก็ปากร้ายๆเก็ตปะแต่วงในบอกว่าเป็นคนแบบนี้ไงถึงโดนแฟนทิ้ง
ค่ะวินเมล
เออคุยเรื่องงานดีกว่าช่างเลย
โอเค
หยอกเล่นนะหยอกเล่น
เออไม่เรื่องส่วน
ได
เฉย
ตัวแล้ว
้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้านั้นมาคุยเรื่องงานเนาะที่เราจะพูดก็คือเราพร้อมรับฟังแล้วใช่ไหมหลังจากคุยเรื่องพี่เสร็จ
ๆหยอกเล่น จริงๆเอาเรื่องพี่ต่อได้นะหนูชอบ
อ่ะก็ได้ถ้าถามเรื่องพี่แล้วพี่ถามเรื่องเรากลับได้ป่ะ
อืมเอาเรื่องงานก่อนดีกว่าใจเย็นก่อน
เดี๋ยวงานมันจะไม่เสร็จนะ
เออเรื่องงาน
โอเคถ้านั้นเรื่องงานก็เหมือนที่บอกไปลองถามเขาว่าคิวว่างไหมขอใบอนุญาตไหมแล้วถ้าเราไปถ่ายคอนเทนต์ผีเนี่ยเขาจะให้ไหมเพราะว่าบางที่เขาไม่โอเคกับการที่เราไปถ่ายคอนเทนต์ผี
ทำงานก่อนทำงาน
เอาจริงว่าหนูฟังไม่รู้เรื่องเลยอะ
คือ
ฟังไม่รู้เรื่องตั้งแต่เริ่ม
โอเค
ตั้งแต่เริ่มเลย
แล้วเรารู้เรื่องปะ
แต่หนูฟังไม่รู้เรื่องเลยเอาใหม่ได้ปะคะ
เอาใหม่ได้ได้เสมอถ้าน้องจะขอ
ที่หนูจะตั้งใจฟังละพี่พูดได้เลยค่ะ
โอเค ถ้างานประสานงานถ้ามันยากเกินไปนะพี่มองว่า หรือเราจะมาเป็นซับพี่เฉยๆล่ะเช่นเดินเอกสารอันนี้ให้หน่อยเราสามารถทำได้ไหม
ขอเป็นงานที่พี่ทับทิมกับพี่เอกสั่งได้ไหมอะ โดยไม่ผ่านคนอื่นอะไรเงี้ย
จริงๆถ้างานพี่เอกกับพี่ทีมอ่ะคือขึ้นอยู่กับพี่เหมือนกันเพราะพี่เป็นคนแจกงานให้แกกับสองแกสองคนตลอดว่าแกต้องถ่ายอะไรแกต้องไปถ่ายอะไรวันไหน
เวลาทำงานอะไรวันนี้พยายามอย่าเกี่ยงงานเพราะว่างานต้องทำอยู่แล้วปกติอืม
อืม
ไม่มีใครแบบเออต้องรอคนนี้สั่งอะไรนี่คนนี้สั่งหรือว่าอะไรแบบนี้
ได้ได้ก็งานที่พี่เบสเอ่อให้มาเมื่อกี้ก็สามารถได้เลย เพราะว่าไอ้เรื่องที่พี่บอกให้ประสานอะ ที่พี่ให้หาโลแล้วก็เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยได้เลยค่ะ
เราจะไม่เกี่ยงใช่ไหมว่าเราไม่อยากทำ
ไม่ทำได้เลยทำได้เลยค่ะ
พี่ไม่ต้องอธิบายซ้ำเนาะ
ไม่ต้องแล้วค่ะไม่ต้องแล้วเข้าใจแล้ว
โอเค
ได้ได้โอเคแต่หนูขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ
เตรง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 
เข้าเหรอแป๊บนะคุณทำไมผมแบบดูฟีดภาณุทำไมมันมีแต่เติมแล็กนรกวะคุณ
เอาแล้วเขาสนใจอยู่
เอาไม่ไปช่วยอะไรข้างล่างเหรอ
พี่คอยขึ้นมาดูงานข้างบนค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่เฮ้ยนี่พี่ทำอะไรอ่ะ
ตัดไอคลิปวันอาทิตย์อยู่ครับ ตัดเป็นเหรอสรุป
ตัดเป็น
เฮ้ย
แต่วันนี้วันแรกหนูขอไม่ทำนะ
ได้ได้วันแรกไปช่วยข้างล่างก่อน
วันแรกมันหนูไม่รู้ว่าหนูต้องทำอะไรเยอะอะ
ก็ช่วยข้างล่างก่อนก็ได้นะตัดต่อมีใครให้ช่วยอะไรไหมวันนี้
ไม่มีครับไม่มี
ข้างล่างก็ได้ไม่เป็นไร
แต่ว่าพี่พี่คอยขึ้นมาดูงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อาจจะให้ดูเฉยๆหรือเปล่า
นั่งอยู่เฉยๆดูพี่ตาก็ได้
ชิวๆเนาะ
ได้
วันนี้หนูมาทำความรู้จักพี่ๆนะในนี้มีใครมีแฟนบ้านหนูสามารถเล่นถึงเนื้อถึงตัวใครได้ปะ
ฮะ
แบบ
เล่นเล่นอะไร
หมายหมายถึงว่าเขาเรียกว่าหมายถึงว่าแบบเล่นได้ไหมเดี๋ยวแบบวาเลนถ่าย story อะไรอย่างเงี้ยสามารถเล่นได้ปะ
โอ้พี่ไม่สะดวกว่ะ
ไม่หนูรู้สึกว่าวันนี้วันแรกอยากทำความรู้จักพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เล่นได้
ใช่อ่ะก็ห้องนี้ก็คนเนี่ยสองคนนี้ไม่มีแฟนที่เหลือมีหมดแล้ว
อืมแค่ถ่าย story เล่นๆอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆไม่ได้เลยใช่ไหม
ก็ไม่ถ้า
ใช่ป่ะแบบแค่ถ่าย story เล่นๆแบบทำความรู้จักพี่วันแรกเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เรื่องใหญ่
อ๋อถ้าถ่ายแบบเออรวมๆไม่ซีเรียสหรอก
อ๋อแต่ถ่ายคู่ห้ามถ่ายใช่ป่ะ
ไม่สะดวกใจอ่ะ
โอ้เล่นตัวแหละกลัวแฟนแหละโอ้โหเรื่องแค่นี้เอง หนูก็เป็นเด็กที่นี่แล้วอ่ะพี่จะอะไรทำไม
ไม่พี่ก็ไม่ได้กลัวแฟนเนี่ยเขาเรียกว่าพี่ก็เกรงใจ
ไม่ก็หนูเป็นเหมือนแบบเออคนหนึงในบริษัทแล้วไงแค่วันนี้วันแรกไงเก็ตป่ะหนูก็อยากทำความรู้จักให้ได้มากที่สุดเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
น้องฟังพี่นะ
เค
ลียร์เคลียร์ความคิดกันก่อนดิไม่คือเบสเฟิร์นอะไรก็อยู่ในบริษัทแต่เขาก็ไม่เคยมาเล่นกับพี่ถูกว่าเขาก็ก็อยู่ใครอยู่มันอะไรเงี้ย
ก็วันนี้วันแรกหนูอยากทำความรู้จักเฉยๆว่าอ๋อใครเป็นยังไงใครอะไรบ้าง
ไม่พี่
แล้วทำไมนั่งเนี่ย
มึงมึงมาได้
เหรอว่าเข้าห้องน้ำไม่เหรอ
มึงไม่ได้มา
น้องมันบอกว่าให้ขึ้นมาดูงาน
งานอะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้ก็เพิ่งดูไปเห็นพี่ๆเขาตัดงานกันอยู่ก็เลยไม่อยากกวน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคือน้องบอกว่าขึ้นมามาดูงานเพราะว่ามีคนใครข้างล่างไม่รู้บอกให้ขึ้นมาดูงาน
อะไรบอกหนูเมื่อกี้บอกหนูว่าเดี๋ยวหนูขอมาเข้าห้องน้ำก่อนนะคะแล้วก็หายไป คุยงานยังไม่เสร็จเลย
หนูบอกพี่คนนึงอยู่แล้วว่าเดี๋ยวหนูขึ้นมาข้างบนก่อนแบบมาดูพี่ๆเขาเฉยๆก็ไม่ได้มีอะไรแล้วข้างล่าง
เขาบอกใครไว้หรือเปล่า
บอกใคร
ไม่รู้
บอกผีหรือเปล่าไม่ได้บอกหนูอ่ะคนนึงอ่ะ
เปล่าหนูแค่ขึ้นมาทำความรู้จักพี่ๆเฉยๆก็เหมือนอย่างที่บอกว่าอยากรู้จักกับพี่ๆไว้เพราะว่าหนูมาทำงานวันแรกอยากฝากเนื้อฝากตัวอะไรอย่างเงี้ยว่าคุยกับใครได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ไม่ได้ว่าอะไรทำความรู้จักก็เล่นกันได้ปกติแต่คือเข้าใจว่าเราเป็นผู้หญิงแต่เราข้างบนพี่ก็เป็นผู้ชายเออแล้วจะมาถ่าย story แบบเอ้ยอยู่ด้วยกัน
แค่แค่แบบว่ามาทำงานก็ถ่ายด้วยกันเฉยๆว่าวันนี้มาทำงาน
ปัญหาคือบริบทที่ถามมันแปลกไอ้คำถามที่ว่าเฮ้ยใครมีแฟน
ไหมอันนั้นแปล
มันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้
ไม่บางที tag story กันไปอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบเข้าใจผิดกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ถ่ายได้
จริงๆหนูไม่ได้หมายถึงขนาดนั้นนะแค่แบบว่าเออมีใครโอเคหรือเปล่า
ถ้าถ่ายรวมนะผมก็ถ่ายรวมไม่มีปัญหา
แล้วน้องถามดีนะถามหนูว่าอะไรไหมพี่หรือเปล่าที่แฟนเพิ่งทิ้ง
หยอกเล่นไงนี่เป็นการทำความรู้จักหยอกเล่นหยอกเล่นอะไรอย่างงี้
ไม่ก็เราก็มาวันแรกก็แหมอย่าเพิ่งออกตัวแรงขนาดนั้น
ก็บอกวันแรกยิ่งทำรู้จักเออความพอรู้จักกับพวกพี่ไวก็จะได้แบบทำงานกันได้ดียิ่งขึ้นไง
คือพี่ไกด์ก๊อฟทำงานอยู่ตามมาก็สองปีเกือบจะสามปีแล้ว
ปี
รู้สึกว่าคำพูดในการคุยกับรุ่นพี่ที่เราที่เขาแบบว่า
รุ่นพี่เลย
พี่แบบพี่อาวุโสด้วยผมยังใช้คำว่าพี่ผมครับอะไรอย่างงี้
พี่นิสัยแต่ละคนไม่เหมือนกันปะ
พี่ว่าแบบอยากให้แบบ
พี่บอกพี่บอกคนนี้เหมือนคนนี้คนนั้นเหมือนคนนั้น
ที่เนี้ยเล่นกันได้ปกติเลยไม่มีปัญหาแต่ว่าคือทุกอย่างมันมันต้องใช้เวลาน้องออกไปเออค่อยๆไปก็ได้แต่แบบ
เฮ้ย Happy birthday to you
แล้วไอ้เห็นไหมที่ประชุมอะไรกันเนี่ยตรงนี้
อ๋อไว้พี่อันนี้ห้องตัดจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็ขึ้นมาแต่แรกแล้วว่าห้องตัด
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูก็แค่มาดูว่าอ๋อพี่ๆตัดแบบแต่ละคนคงตัดไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
พี่จะตรวจเลยไหมครับทางนั้น
คุณยืนกันเป็นวอลเปเปอร์ทำไมขนาดนั้น
ได้
มีเรื่องที่ผมสนใจอยู่อะพี่ผมก็เลยต้องยืน
เรื่องเดียวว่า
น่าจะเรื่องเดียวกัน
ไม่
เอาตัวกันดีกว่าตัวกันดีกว่า
ตัวกัน
ช่วงมีคอนอยู่อาจจะดึงได้สามสิบ
สี่สิบไม่ได้เหรอ
จะลองพยายาม
แล้วปกติคนตัดเยอะประมาณตัดงานเดียวกันทุกคนเลยไหมคะ
ไม่ค่ะคนละคลิปใช่
คนละช่อง
อีกหน่อยก็คนละสองคลิป
อะไรนะ
อาจจะต้องมีซับเพิ่มอีกสาม
เมื่อกี้ว่าจะให้พี่ๆหนูจะลองตัดดูพี่ๆบอกว่าเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สอนได้นะตาไม่ต้องรออะไรเลยน้องเขาพร้อมเรียนรู้เนี่ย
ใช่ใช่
พร้อมสอนอยู่แล้ว
ไม่ใช่
ไม่ได้ติด
รอแก๊งนี้ว่างก่อนไง
ไม่ใช่แต่น้องเขาจะได้ทำงานสักที
ใช่หนูหนูอยากเป็นไวๆไงแต่ว่าเหมือนพี่ๆงานเยอะไหม
อ้าวแล้วไม่มีใครสอนเลยเหรอน้องเขาอยากเรียนรู้
ไม่ก็ไม่คือน้อง
พี่ๆไม่ให้ลองจับสักที
น้องเขาบอกว่าวันนี้หนูยังไม่ทำเนาะอะไรสักอย่างอ่ะ
ผมได้ยินด้วยพี่
ไม่ใช่คือหนูอะคือหนูขึ้นมาดูงานก่อนใช่ไหมพอหนูมาดูงานเสร็จปุ๊บหนูก็อ๋อให้พี่ๆแบบให้หนูลองไหมแบบแต่พี่บอกว่าเหมือนงานเยอะก็ไม่ค่อยมีใครไอ้นี่เท่าไหร่
มึงสอนเขาตามมึงไปหยอกเขาเยอะเกินไอ้พวกเนี้ย
ไม่
พวกมึงชอบหยอกน้องไอ้ไอ้เนี่ยยิ้มอย่างนั้นอยู่นั่นแหละมึงก็บอกน้องดิ
แต่น้องพูดประมาณว่าวันนี้หนูยังไม่ทำ
วันแรกเนาะหนูยังไม่ทำนะ
แล้วน้องโกหกคนข้างล่างด้วยว่าน้องจะขึ้นมาดูงานแต่คนข้างล่างบอกว่าน้องจะไปเข้าห้องน้ำแล้วขึ้นมาถึงนะน้องเปิดมือถือเสียงดังมากในห้อง
อันนั้นนิสัย เอ ไอ เปล่า
โอ้ยพี่ไอเขานั่งอยู่พี่
ไออะขอให้พูดบ้าง
ทับทิมไอ้พวกนี้รับน้องแกล้งน้องปั่นน้อง
อ๋อ
ทำใจนะ
เดี๋ยวก็ชิน
โอ้กูจะบ้า
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ทำงานอยู่เขาบอกว่าวันแรกยังไม่ได้ทำ
นั่นแซวน้องกับวงลงเห็นไหมไอ้เบสเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
แกล้ง
ไปแกล้งน้องเขาเนี่ย
มอบมงให้ตัวเองได้เลย
พี่พี่แกล้งพวกผมหรือเปล่าเนี่ย
แกล้งอะไรไม่ได้แกล้ง
คุณไม่ได้แกล้งนะนะ
ไม่ได้แกล้ง
หนูขอพูดบ้างได้ไหมเพราะหนูมาขึ้นมาถึงปุ๊บหนูมาหนูก็มาดูพี่ๆเลยว่าอ๋อพี่ๆตัดงานกันเป็นยังไงแล้วก็หนูก็เลยแบบเอ้ยพี่มีอะไรให้หนูช่วยไหมอะไรอย่างงี้ก็แบบว่าหนูมาวันแรกก็อยากทำความรู้จักแบบถามชื่อพี่ๆเอาแค่นี้เลย
ใครคิดว่าครีมพูดเรื่องโกกยกมือ อันนี้แกล้งน้องเยอะเกิน
ไม่
หยุดแกล้งน้องตรวจงานตรวจงานตรวจงานคุณน้ำจิ้มตรวจงาน
แยกย้ายทำงาน
พี่ว่าโอเคนะเนี้ย
ปิดโต้องชิมเดี๋ยววันนี้
ลก่อนโอเคนะ ได้
อีวันนี้ถ่าย
เพิ่มให้มันเป็นสักสี่สิบอะไรอ่ะ
มันก็ช่วยน้องเขาสอนไปเลยเดี๋ยวพี่ลงมาบีบีป่ะบีป่ะ
ลองดูลองเรียก
ได้เลยพี่
โอ้โห
ไม่ค่ะที่มีกับพี่บัตรค่ะหนีแล้วนะ
เตรง
เตรงเตรงเตรง
อันนี้คือพี่ๆคือ
ขออธิบายใหม่พูดถึงกฎของบริษัทใหม่ละกันว่าคือเรื่องโซเชียลอ่ะเราสามารถถ่ายลงกันได้แต่ว่ามันต้องดูบริบทแล้วก็ระยะเวลาตรงนั้นด้วยว่ามันสมควรถ่ายขนาดไหนหรือไม่สมควรขนาดไหนแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือที่แบบว่าเราไปพูดกับพี่เอกพี่ทีมอย่างหนึ่งอะไรแบบเนี้ยแล้วพวกเราทุกคนเห็นอีกอย่างนึงอ่ะคือมันทำให้พี่เอกพี่ทีมมองว่าพวกเรากำลังแกล้งครีมอยู่นะ
แล้วมันใช่ปะล่ะ
ไม่ใช่
ไม่ทำไมเราถึงโกหกพี่เอกพี่ทีม
โกหกยังไงอ่ะหนูก็
ไม่คือเราบอกเองนะพี่ได้ยินนะว่าเราไม่ทำอ่ะถูกป่ะ
เ
ใช่
ได้ยินป่ะ
ได้ยิน
เปิดกล้องวงจรย้อนดูก็ได้
คือนี้ไม่ได้มาลุมนะคืออยากคุยว่าเออเดี๋ยวเราต้องทำงานร่วมกันในอนาคต
อีกนานน่ะ
ก็เลยอยากให้ปรับกันนิดนึงขึ้นมาปรับตัวกับพี่ๆเขาหรืออะไรแบบนี้คือถูกไม่เป็นไรแต่ว่าอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะว่าเราเพิ่งรู้จักกันเมื่อกี้เองด้านล่าง
ไม่หนูก็รู้สึกว่าแปลกๆว่าที่เนี่ยแค่ทำความรู้จักอยากทำความรู้จักก็คือผิดงง
บริบทแต่ละบริษัทหรือที่แต่ละที่มันไม่เหมือนกันคือเราเราเลือกที่จะมาทำงานที่นี่ใช่ไหมคือที่นี่เขาอยู่กันเป็นประมาณนี้เลยอยากให้ปรับเข้าหากันเราจะได้ทำงานด้วยร่วมกันในอนาคตได้
แล้วพี่พี่ปรับให้หนูไม่ได้หรอ
พี่พวกพี่อ่ะปรับอยู่แล้วแต่เราก็ต้องปรับให้ให้พวกพี่ด้วยเหมือนกันไม่ใช่พวกพี่ต้องแบบต้องเข้าหาเราอย่างเดียวก็ไม่ใช่ถูกไหมล่ะ
เราไม่ได้อยากจะมาติแต่ละคนนะว่าเออมึงไม่ควรแบบนี้อะไรแบบนี้แต่แค่ เออไปในทางเดียวกันดีกว่า
หนูแปลกเหรอแปลกเหรอ
ไม่พี่ไม่ได้ว่าแปลกในบางจุดเวลาเราเข้าหาแบบรุ่นพี่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีความแบบว่า soft หน่อย soft เข้าหาหน่อยเพื่อจะได้รู้ว่าเอ้ยพี่คนนี้เล่นได้ไหมหรือว่าพี่คนนี้เล่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่บอก
เมื่อกี้หนูก็ soft แล้วนะ
โอเค
โอเค
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเราค่อยปรับกันเองก็ได้
ถ้าไม่ซ้อมมันขนาดไหนกันเนี่ย
เราโอเคที่จะปรับกันคนละครึ่งไหมถ้าจะมาทำงานที่นี่
หนูว่านิสัยหนูก็เข้าได้กับทุกคนหนูรู้สึกว่าอะปรับมันปรับได้แต่ว่าพี่ก็ต้องฟังหนูหน่อย get ไหมเออเหมือนอย่างเหมือนอย่างที่เมื่อกี้เหมือนพี่ก็มาแบบไม่อยู่ดีมาใส่ใส่ใส่หนูเลยอะ
พี่ทิ้งที่นี่เอาไงดี
แต่ว่าเรื่องงานอ่ะที่เราพูดกับพี่เอพี่ทิมว่าแบบเรารับได้เราทำได้ทุกอย่างแต่ว่าพี่บอกไปแล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้างแต่เราไม่ทำอะไรเลย
ถ้าให้หนูทำเยอะขนาดนั้นพี่เอาตำแหน่งมาให้หนูปะแลกปะล่ะหนูทำให้ทุกอย่างเลย
ถ้านั้นเราก็ทำไปเลยแล้วพี่ก็ไม่ต้องทำจบ
เอาเลยเอาเลยถ้าจะสั่งขนาดเนี้ย
ทำไปเลยไม่ไปแล้ว
เฮ้ยเบสเก่งไปดูดิไปดูไปดูเพื่อนหน่อย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย เบส
พี่เอกคะพี่ทิมนะคะขอคุยนิดนึงได้ไหมคะ
เรื่องนี้
ว่ามันเริ่มเยอะไปแล้วนะเหมือนหนูอ่ะหนูว่าหนูพยายามไม่ใช้อารมณ์แล้วนะเพราะว่าหนูมองว่ามันต้องอยู่ร่วมกันคือครีมอ่ะสำหรับหนูคือครีมค่อนข้างที่จะไม่ฟังแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนคำพูดต่อหน้าผู้พี่กับต่อหน้าหนูคือเยอะไปต่อหน้าพี่ต่อด้วย ไม่ฟังพวกหนูไม่ฟังว่างานต้องทำอะไรบ้างเขาพูดอย่างเดียวเลยว่าเอาถ้าหนูทำเยอะขนาดนี้ก็ให้หนูทำแทนพี่เลยไหมหรืออะไรแบบนี้
คำว่าขอตำแหน่งหนูไม่เลย เพราะว่าหนูมาในตำแหน่งคือที่พี่เอกกับพี่ทับทิมจัดให้อยู่แล้วคือฝ่าย support พี่ๆอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องเอาตำแหน่งหนูไม่ได้คิดจะเอาอยู่แล้วหนูก็เลยเหมือนแค่แบบข้างบนพี่ๆเขาบอกว่าอ๋อให้หนูปรับตัวนิดนึงหนูก็โอเคพร้อมรับฟังพี่ๆแล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวแค่นั้นเลยแต่เรื่องพูดออกจากตำแหน่งไม่มีเลยไม่มีเลยจริงๆ
ไปเรื่องต่อมานี่พี่ขอฟังข้อต่อด้วย
คือหนูขอพูด
อันนี้คือทุกคนเลยเหรอไม่โอเค
เขาค่อนข้างเกินไปนิดนึงบอกว่าขอปรับกันคนละครึ่งได้ไหมต้องทำงานกันอีกยาวแต่เขาเลือกที่จะบอกว่าเอ้าก็หนูปรับแล้วแล้วพวกพี่จะปรับให้หนูได้ปะเขาพูดประมาณเนี้ย
ไม่แต่ว่าพี่พี่เอกกับพี่ทับทิมเอาหนูเข้ามาพี่เอกกับพี่ทับทิมต้องรู้จักนิสัยหนูอยู่แล้วประมาณนึงซึ่งหนูไม่ใช่คนแบบนั้นอยู่แล้วสามารถปรับได้ทุกเรื่องอยู่แล้วค่ะไม่ได้คิดว่าจะแบบอุ๊ยต้องอยู่ร่วมกันหนูก็ต้องปรับให้พี่ๆอยู่แล้ว
พี่มาเป็นพยานหน่อยครับพี่น้องโกหกน้องโกหกครับพี่
นั่ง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 
เรื่องใหญ่เลยคราวนี้บอกเลย
คือน้องไม่โอเคใช่ไหมทุกคนหรือยังไง
เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าน้องพูดว่าอะไรนะเบสน้องบอกว่า
ประมาณว่าถ้าทำเยอะขนาดเนี้ยก็คือพี่เอาตำแหน่งมาให้หนูเลย
ใช่เหมือนจะเอาตำแหน่งเบสไปให้น้องเขาเลย
คือหนูไม่ได้เกี่ยงอยู่แล้วว่าใครจะเอาตำแหน่งหรืออะไรคือหนูไม่ได้มาโฟกัสว่าหนูทำตำแหน่งอะไรแต่หนูกำลังทำงานอะไรอยู่หนูรู้ตัวแต่ว่าการที่เขาแบบเถียงขึ้นมาแล้วเขาไม่ฟังเลยคือไม่ให้เกียรติทุกคนในที่ทำงานเลยคือมันเกินไปเกินไปกว่าที่หนูจะแบบว่า โอเคอะไรแบบนี้พี่เพราะทุกคนก็เห็นด้วยว่าเกินไปจริง
ส่วนตัวผมผมว่าน้องอ่ะพี่พูดตรงๆนะอย่าโกรธพี่นะคือน้องโกหกด้วยอะไรเรื่องอะไรเงี้ยอ้าวอย่างที่ผมพูดกับพี่ข้างบนก็เรื่องจริงทั้งนั้นผมไม่ได้โกหกโกหกพี่ทำไมอ่ะ
แล้วแล้วหนูจะโกหกทำไมหนูก็พูดความจริงนะ
พี่ก็ไม่รู้ว่าเราจะโกหกทำไม
พี่ทีมลองย้อนกล้องวงจรปิดดูนะช่วงช่วงนั้นอะช่วงที่เราคุย
โอเคครับทีมแสดงว่าทุกคนไม่โอเคกับน้อง
ไม่คือปรับได้นะไม่พี่
ไม่ไม่ไม่
ไม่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 ต้องไม่จำเป็นต้องเอาออกหรืออะไรจะประมาณ
ไม่ได้อีโก้
ไม่ได้อีโก้ปรับได้นะ
เอาคนใหม่มา
ไม่พี่คุยปรับปรับได้ผมไม่ได้ตีทุกคน
ถ้าคนโอเคก็คนใหม่
ใช่พี่ทุกคนทุกคนตรงเนี้ยโอเคหมดใช่ป่ะ
ใช่
แค่แค่เราปรับปรับมันก็อยู่ด้วยกันได้แล้วพี่ไม่ได้อะไร
หนูรู้สึกว่าหนูไม่ได้พูดอะไรเกินจริงเลย
แสดงว่าครีมไม่โอเคตรงนี้ไม่น้องไม่ต้องปรับดูทุกคนไม่โอเคตรงนี้เลย
ไม่ใช่
ทุกคนไม่ชอบน้อง
ไม่ชอบ
ไม่ใช่
ยอมรับ
ไม่ใช่ไม่ชอบ
แต่ยอมรับว่าไม่ชอบตอนนี้ตอนนี้ไม่ชอบยอมรับแต่ว่าถ้าปรับได้ผมโอเค
อันนี้วันแรกจะมาปรับพี่มองว่าสุดท้ายเรามีเวลาให้น้องออกหาคนใหม่ดีกว่าใครก็ไม่ชอบถ้างั้นเอาคนนี้เอาจิมเอาคนนี้เข้ามา
คือน้องอะไม่ได้
เอาคนใหม่มา
ทุกคนคะคือตอนนี้นะคะก็คือนั่งรออยู่ในรถกำลังจะลงไปเซอร์ไพรส์น้องๆรู้สึกตื่นเต้นมากตั้งแต่เมื่อคืนคือรู้สึกแบบวูบวาบในท้องผีเสื้อร้อยตัวบินอยู่ในท้องฉันหรือเปล่าคือตื่นเต้นอะยังไม่มีใครรู้จริงๆนะทุกคนจะต้องทำหน้าแบบ จริงปะเนี่ย
เอาคนนี้เอา คนนี้ซื้อ
และคนใหม่เราคือถุงแป้ง
ไม่ได้จริงเหรอพี่
จริงรู้กันมาประมาณหนึ่งเดือนนิดๆแล้ว
ไม่ไม่ไอหนึ่งเดือน ไม่ไม่หนึ่งเดือนนี่คือในคลิปหรือนอกคลิป
นอกคลิป
พี่แม่กลับมา
คลิป
พี่แม่กลับมาทำงาน
ถูกต้อง
จริงเหรอ
อันนี้ทำจริงปะเนี่ย
จริงเหรอ
สวัสดีค่ะ
คือวันนี้ครับเรากำลังจะไปหาคนสำคัญนะครับทุกคนบอกเลยว่าเพื่อนๆคิดถึงเขาแน่นอนนะ
เรากำลังจะมีข่าวดีหรือเปล่านะ
ถูกรอดูตอนนี้คือไม่มีทีมงานคนไหนรู้นอกจากเฟิร์นนะฮะต้องบอกเฟิร์นอยู่แล้วว่าเพราะว่าเฟิร์นเป็นคนสำคัญที่สุดเพราะเป็นตากล้องนะฮะไม่งั้นถ้ามีเฟิร์นเราการถ่ายกันสองคนเดี๋ยวไม่เนียนนะต้องมีเฟิร์นช่วยกันถ่ายนะฮะทุกคนนะแต่เฟิร์นไม่ได้มาด้วยเฟิร์นอยู่สตูนะฮะทุกคน
แต่ทุกคนจะเห็นในคลิปแล้วตั้งแต่ชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิป
เราไปเจอเขากันเซอร์ไพรส์กันนะฮะว่าเป็นยังไงโอเค สวัสดีครับนี่ที่ทุกคนรอคอยนะฮะทุกคน ก็วันนี้เราจะถ่ายผีก็คนครบอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว
ใช่ด้วย
ไม่ กลับมาจริงๆไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ถ้าไม่เชื่อก็รอดูในคลิปต่อไปถุงแป้งกันอยู่ไหมเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ